ครับผมพร้อมครับวันนี้ได้เลยไหม อ่ะคนที่สองครับผม วันนี้ผมขอถ่าย action cam นิดนึง คนต่อไปครับ พร้อมครับไปครับ เดี๋ยวมีอีกรอบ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 โอเคโอเค อ่ะรอบแรกนี้ขอเชิญเจ๊กุ้งครับขอเชิญเจ๊กุ้งมอบรางวัลครับแล้วก็เดี๋ยวขอเชิญทีมงานถ่ายรูปให้เจ๊กุ้งด้วยนะครับเจ๊กุ้งเชิญด้านหน้าเลยครับ โอ้เจ๊กุ้งโหดมากควักสดเลย ขอเชิญครับขอเชิญด้านหน้าเลยครับ และนี้เลยครับทีมงานขอเชิญถ่ายรูปคนหนึ่งครับทีมงานครับเพราะอันนี้มันกดอยู่ เดี๋ยวเจ๊กุ้งตรงนี้ครับผม อ๋อน้องคีนถ่ายเหรอโอเคอ่ะเราเจ๊กุ้งตรงนี้เลยครับผม ครับผม อ่ะเดี๋ยวขอเป็นอันนี้ก่อนนะครับแล้วก็โอเคครับกล้องนู้นเลยครับเดี๋ยวให้น้อง โอเคขอตั้งโอเค โอเคครับขอเสียงปรบมือกับ 1,000 แรกของวันนี้หน่อยนะครับผม เยี่ยมมากขอบคุณเจ๊กุ้งครับขอบคุณครับนะครับเอาละครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้มีอีก 1,000 บาทนะครับวันนี้มี 1,000 บาทเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมให้ stand ชุดก่อนสัก5คนดีกว่านะครับ stand ชุดก่อนสัก5คนเดี๋ยวเตรียมไว้เลยนะครับเดี๋ยว บางคนถามสาวๆชุดได้ไหมชุดได้นะครับเดี๋ยวเราจะแอบให้เข้ามาอีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงนะครับเผื่อได้ตังค์ไปเที่ยวนะครับ 1,000 บาทวันนี้นะครับเอาละโอเคครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูการแข่งขันกันต่อในวันนี้ครับขอบคุณครับ